สวัสดีครับ พบกับผมอ้วนมอไซค์ครับ แล้วสำหรับช่วงนี้นะครับเป็นช่วง 2T Never Die นะครับก็เป็นช่วงที่หลาย ๆ คนให้การติดตามให้การสนับสนุนให้ความอบอุ่นกับช่วงนี้มาก ๆ นะฮะสังเกตจากยอดคนเข้ามาชมการยอดไลค์ยอดแชร์ต้องขอบคุณขอบคุณขอบคุณมาก ๆ เลยครับนะฮะกับช่วง 2T Never Die แล้วก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับสำหรับ 2T Never Die นะฮะในช่วงนี้นะฮะวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของ Kawasaki AR 80 Micro นะครับ AR 80 Micro ตัวนี้นะครับเป็นรถสปอร์ตนะฮะไซส์เล็กๆเป็นมินิสปอร์ตในช่วงเวลานั้นนะครับหลังจากคาวาซากิประสบความสำเร็จนะฮะ ได้รับการตอบรับในส่วนของพี่ใหญ่ AR 125 หม้อน้ำไปแล้วนะครับ คาวาซากิก็เห็นว่าเฮ้ยตลาดเนี้ยมันก็ยังมีคนต้องการเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งว่าเขาคงมองด้วยนะ นายใหญ่ของคาวาซากิเขาคงมองว่ามันเป็นไซส์ขนาดเล็กที่ตอนณช่วงเวลานั้นเนี่ยได้ทั้งสปอร์ตแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วย รถสไตล์เนี้ยเท่ด้วยประหยัดน้ำมันด้วยมันก็หายากในยุคในช่วงเวลานั้น และในช่วงเวลานั้นเมื่อปีพ.ศ. 2530 นะครับไม่มีคู่แข่งค่ายใดเลยที่ผลิตรถไซส์นี้ CC นี้ออกมาทำให้ Kawasaki AR 80 Micro นะครับขายดิบขายดีขายแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นรถ AR 80 นะฮะไมโครเนี่ยนะครับเป็นรถแบบ 2 จังหวะ แล้วสำหรับในช่วงเวลาอันนั้นนะครับเครื่องยนต์ไซส์ขนาดนี้นะครับของ Kawasaki AR 80 Micro ตัวนี้ครับเป็นรถแบบ ขนาด 79 cc นะครับแต่ 6 เกียร์ พี่ลองคิดดูเด้รถ 70 กว่า cc 80 cc และการเรียกมันให้เต็มนะฮะ 6 เกียร์พี่มันสนองความต้องการในกลุ่มไหนมันชัดเจนไหมนะครับแล้วราคาขายก็อยู่ที่ไม่ถึง 30,000 นะพี่ในช่วงเวลาแต่ช่วงเวลานั้นนะเมื่อปี 30 นะห่างจากตรงนี้ไป 35 ปีนะพี่นะครับผมคนหนึ่งและที่คลั่งไคล้และอยากได้มากๆแล้วคาวาซากิก็นะฮะไม่หยุดนิ่งเขาเห็นว่าตลาดในช่วงเวลานั้นเนี่ยเขากอบโกยได้มากมายมหาศาลจากปี 2530 ถัดจากนั้นมานะครับคาวาซากิ ก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง AR 80 Micro ใหม่ด้วยการเปลี่ยนสีเปลี่ยนลายให้มันคมเข้มยิ่งขึ้นนะครับคมเข้มเลยออกมาเป็นสีดำคาดลายโหเท่มากๆพี่ดูดุ ดูสนองความต้องการของคนพันแรงได้ดีเลยอะนะครับครับหลังจากนั้นนะฮะพอปี 2532 คาวาซากิเขาเห็นนะฮะช่วงเวลาที่เขาได้เปรียบช่วงเวลาที่เขากอบโกยผมใช้คำนี้เลยนะเพราะในช่วงเวลานั้นนะฮะตั้งแต่ปี 30 มาขยับมาน่ะถัดกันมาเรื่อยอะนะ ไม่มีเลยนะครับค่ายคู่แข่งที่จะผลิตรถ พิกัดอย่างนี้นะไซส์ขนาดนี้มินิอย่างเงี้ยออกมาทำตลาดนะครับทำให้คาวาซากิได้รับความนิยมได้รับการตอบรับมากๆจากทั้งวัยรุ่นแล้วที่สำคัญที่ผมบอกไง6เกียร์พอมาถึงปี 32ปั๊บคาวาซากิปรับใหม่อีกชุดหนึ่งนะครับลบภาพของคาวาซากิ พี่ลบภาพไปเลยนะของมาคาวาซากิ AR80 ไปคาวาซากิตัวนี้นะครับยังเป็นมินิไบค์อยู่นะฮะยังเป็น CC เดิมอยู่แต่ใช้รหัสคาวาซากิ แมกนัม Micro Magnum นะครับ Micro Magnum มีอะไรเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนเลยเปลี่ยนตั้งแต่หัวจดท้ายเลย หัวเนี่ยนะครับเปลี่ยนใหม่เลยจากหน้ากากตุ้นๆสั้นๆนะเปลี่ยนเลยใส่หน้ากากนะฮะที่มีเขา half cowling ฮะครึ่งเดียวนะช่วงบนแต่ช่วงหน้าเนี่ยมีปีกขึ้นไปแล้วก็กระจกก็ติดอยู่ตรงปีก cowling บนแล้วก็เป็นกระจกใสเป็น cowling โคตรสวยเลยอ่ะเหมือนรถสปอร์ตเหมือนรถแข่งอ่ะนะครับจากท้ายก็จากเคยมนๆนะกลายเป็นเหลี่ยมนะเหลี่ยมสวยด้วยนะท้ายเหลี่ยมแล้วก็เข้ารูปอ่ะมันเข้ารูปกับรับจากกับถังน้ำมันทรงข้าวหลามตัดเลยนะแล้วก็มีตัวอะไรนะมีตัวดักลมมีตัวกดลมอ่ะแต่ผมเรียกมือจับนะแต่จริงๆเขามีชื่อเฉพาะของเขานั่นนะครับใส่ด้วยก็เลยดูแล้วดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับแต่ก็ยังคงไว้นะซึ่งความเป็นรูปทรงเดิมแต่ ที่น่าประทับใจกว่านั้นแล้วเป็นทางเลือกที่เรียกว่าเดินเข้าไปที่ร้านอ่ะ สปีดเวย์อ่ะแล้วตัดสินใจได้เลยเฮ้ยเฮียผมเอาคันนี้เลย เพราะว่า Kawasaki Magnum Micro Magnum เนี่ยดันใส่ดิสเบรกหน้ามาให้อีกครับมันเป็นอะไรที่มีรู้สึกว่าโหแม่ง มันสปอร์ตเต็มสูบอ่ะฮะสปอร์ตเล็กแล้วได้ตรงนี้ได้อีกอ่ะในช่วงเวลานั้นนะดิสเบรกหน้าเนี่ยคือของอะไรที่มันเหนือกว่าพี่นึกออกป่ะในช่วงเวลานั้นอ่ะ AR Kawasaki Magnum นะครับก็เลยได้รับความนิยมมากๆในยุคนั้นในเด็กในช่วงวัยรุ่นยุคนั้นในช่วงวัยรุ่นแถวเวลานั้นอ่ะซื้อ มีโอกาส turn รถเปลี่ยนรถซื้อรถซื้อนะเปลี่ยนกันเยอะตลาดรถมือสองก็เลยขายดีไปเลยในช่วงเวลานั้นเพราะว่าไอ้เจ้า Micro Magnum ตัวนี้นะครับ พอช่วงเวลานั้นกำลัง ตลาดกำลังแบบฮือฮากำลังเฟื่องฟูอีกปีเดียวเท่านั้นเองนะครับ ทางผู้บริหารของทางคาวาซากิเขาก็นะฮะมองการไกลอีกแล้วนะฮะเห็นว่าเฮ้ยมันยังไม่สุดของยังมีอยู่ เปลี่ยนใหม่อีกแล้วครับปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโฉมใหญ่คราวนี้เปลี่ยนชุดใหญ่เพราะช่วงเวลานั้นนะครับรถที่ระบายความร้อนด้วยน้ำกำลังได้รับความนิยมมากๆนะครับรุ่นพี่เขา AR หม้อน้ำเขาเรียกว่า AR หม้อน้ำสมัยก่อนนะ125โคตรได้รับความนิยมเลยโด่งดังได้รับการโหคู่แข่งตีคู่แข่งตกเวทีไปหลายค่ายนะครับ AR ตัว Kawasaki Magnum LC ใช้ จาก Magnum ธรรมดานะเป็น LC และ LC ย่อมาจากอะไรฮะ Liquid Cool ก็คือระบบระบายความร้อนนะครับเขากำลังบอกเลยว่า Magnum ตัวใหม่ล่าสุดของเขาเนี่ยนะครับเป็นระบบระบายความร้อนด้วยน้ำละ ระบบเก่าเนี่ยเป็นระบบหม้อลมโอ้ยหม้อลมมันก็ได้ในระดับหนึ่งเอาทันสมัยเลยดีกว่ายัดหม้อน้ำใส่ให้ด้วยเปลี่ยน cowling ใหม่เพิ่มไม่ใช่เปลี่ยน cowling เดิมนะฮะเป็น cowling แบบสปอร์ตนะฮะกระจกหูติดที่หู cowling มี cowling ล่าง under cowling อีกหนึ่งตัวหรือที่เราเรียกกันติดปากว่าอกไก่ ใส่เพิ่มเข้ามาซะโหมันยิ่งดูยิ่งเท่ swing arm ระบบเดิมที่เขาโด่งดังตั้งแต่ KX80 แล้วพี่ต้องเคยได้ยินมันเป็นระบบ Uni-Trak นะฮะเหมือนกระเดื่องสะพานกระเดื่องอ่ะช่วยซับแรงให้ความนุ่มนวลมากๆคาวาซากิโด่งดังมากครับกับระบบ Uni-Trak ตัวนี้ใช้ตั้งแต่รถรุ่นอดีตจนถึงรุ่นใหม่ๆในรุ่นพวก KR ก็ใช้กระเดื่องกดตัวนี้กระเดื่องซับแรงตัวนี้นะฮะโด่งดังมาก นอกจากนั้นนะครับ ล้อนะฮะจากล้อเดิมเป็นล้อซี่ลวดหน้า 17 หลัง 18 คาวาซากิโละทิ้งเลยผู้บริหารระดับสูงโละทิ้งบอกเฮ้ยเอ็งต้องใส่ล้อแม็กช่วงเวลานั้นยุคนั้นต้องเป็นล้อแม็กเท่านั้นนะฮะเขาก็มีชื่อเฉพาะของเขาอีกก็เป็นว่าเป็นคาวาซากิเขามีล้อแม็กของเขานะลายเขาเรียกว่าเทอร์โบแม็กโอ้โหและแม็กกับรถมัน match กันมันสวยมีหม้อน้ำด้วยพี่ลองคิดดูไมค์ก็เปลี่ยนไมค์จากเดิมอ่ะเป็นไมค์สี่เหลี่ยมแบบเหมือนชามข้าวตัดครึ่งอ่ะตอนนี้เปลี่ยนใหม่เลยแยกวัดรอบแยกความเร็วไว้แล้วก็มีไฟบอกสถานะแยกอีกต่างหากนะว่ามี auto lube แยกออกมาให้ชัดเจนที่สำคัญไปกว่านั้นเปลี่ยนอีกท่อไอเสียครับท่อไอเสียเดิมเป็นท่อท่อนเดียวคล้ายๆท่อธรรมดาเนาะท่อนเดียวเลยสำหรับ LC ตัวนี้นะครับเป็นท่อแบบมีปลายแป๊บอลูมิเนียมเงาแวบโคตรสวยเลยครับนะฮะแล้วมันลองแล้วมันรับกันทั้งตัวตั้งแต่ถังน้ำมันไฟหน้านะฮะชุดหน้ายันชุดท้ายโคตรลงตัวณเวลานั้นใครได้ขี่นะฮะ คาวาซากิแมกนัม LC นะเท่เท่สุดๆนะฮะแล้วณสมัยนี้นะฮะแทบจะหาเก็บไม่ได้สำหรับ LC ตัวนี้นอกจาก AR80 ตัวแรกยังพอมีให้เก็บสำหรับตัวสุดท้ายเนี่ยนะฮะ Magnum LC ที่เป็นล้อแม็กที่เป็นออปชั่น full option เป็นลักษณะของหม้อน้ำท่อเสียไม่หายากครับหาสะสมยากมากๆนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จในยุคนั้นมากๆนะฮะสำหรับ Kawasaki AR Micro 80 ในยุคนั้นจนสุดท้ายมาเป็นรุ่นสุดท้ายที่เขาปิดลายผลิตก็คือMagnum LC นะครับก็น่าเสียดายถ้าใครยังมีไว้แล้วเก็บก็ต้องชื่นชมนะฮะแบ่งผมมาดูบ้างครับนี่ก็เป็นที่มาที่ไปนะฮะของรถแต่ละช่วงเวลาของ Kawasaki ในช่วงยุคทองของ Kawasaki มินิสปอร์ตของเขานะครับ ก็คงหมดนะฮะเรื่องราวความเป็นมาของ Kawasaki AR นะครับไมโครจนถึง Magnum LC ตรงนี้นะครับก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆด้วยครับถ้าชอบใจกันนะฮะกับสาระนะกับการเล่าเรื่องของผมนะฮะ ฝากกดแชร์ครับฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งเพื่อเตือนนะฮะเวลามันมีคลิปดีๆเข้ามามีสาระดีๆเข้ามามีเรื่องดีๆเข้ามาพี่จะได้ไม่พลาดการติดตามของผมนะครับฝากด้วยครับเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ